เฮ้ย
ฮะ
ยายกียายกีเหรอ ไหนตัวน้อยบ้าก่อนยายกีเหรอ
เอายา เอายา
อุ้ย อุ้ยยายกีเหรอ
ดีเลย
ยายกี
ทำเลย
เออยายกีเหรอยายมาเนี่ยบ้าเออยายมาเนี่ยบ้าเออ
ฮะ ฮะ
อุ้ย
กินอะไรนี่เลย
ยายกีเหรอไหนตัวน้อยบ้าก่อน
น้องอยู่ น้องอยู่
เออ
มาอยู่นี่
เออ
มาอยู่นี่
ฟังก่อนเออเฮ้ยเอ้ย
น้องอยู่ น้องอยู่
ฮีแดนนะชู
ลืมเลย
ยายกียายลูกน้องมีว่า
ลืมเลยฮะ
ยายเลยยสโกมาเนี่ยนี่สิญาก็
นี่เลยมาอยู่นี่
เออยมา
ลืมเลยฮะ
ยลูกน้องมีว่า
ไอ้โม
โอ้ เฮกียายกีเอเลยท่อลูกนี่ชูยายกียดมาเนี่ยบ่ยดมาเนี่ยบ่
นี่ลืมเลยนี่ลืมเลย
ยายกีเหรอยายกีเลชิโนลูนี่ชูเลยยายกี
ช่วยเฮียฮะ
เออจีกีว่าเลชิโนชู อุ้ย ผมนะผมก็พยายามคุยดีนะ
ตายเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วัชพาหลอนครับผมก็ครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาหาชายสติไม่ดีนะครับผมที่ผมดูคลิป คราวที่แล้วที่เพื่อนนันได้ทำร้ายเขานะเพราะว่าเพื่อนนันก็เองก็ป้องกันตัวนะครับผมเพราะว่าแบบเข้ามาทำแล้วก่อนนะตอนแรกก็ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเป็นคนดีคนแบบร้ายอะทุกคนวันนี้นะผมก็จะมาคุยดีกับเขานะวันนี้ผมก็แบบ มาดีผมก็ไม่ได้มาทำร้ายอะไรนะครับผมวันนี้ผมจะมาหาชายสติไม่ดีนะที่อยู่ในไร่ชาวบ้านนะครับผมก็ทุกคนก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ 6:30 จะ 1 ทุ่มแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เหมือนแบบฝนฟ้าอากาศก็กำลังจะตกนะครับผมก็แถวข้างล่างก็ตกนะครับผมตกหนักมาก นะครับผมตอนนี้ผมก็เพิ่งขึ้นมานะครับผมตอนนี้ผมก็เลยจะมาหาชายสติไม่ดีนะครับผมก็ได้ดูคลิปที่ดูแล้วก็มาทายาอะไรให้แบบมาดูอาการนะวันนี้ผมก็จะมาดูเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงบ้างพี่แฟนก็ได้มาหาแล้วรอบหนึ่งวันนี้ผมก็เลยจะมาหาดูนะตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วทุกคนเอาเป็นว่าถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปครับผม ก็ตอนนี้นะครับก็อยู่ไร่ ชาวบ้านนะครับผม อันนี้ก็อยู่บนไร่นะครับผม ก็จะไปหา ชายสติไม่ดี วันนี้ผมก็จะมาดีนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา ลองคุยดีๆกับเขาเผื่อแบบ ยังไงอะ จะใช่แบบรู้จักผมมากขึ้นนะ เนี่ยผมก็ไม่ได้ผมก็มาคนเดียวนะครับผม นี่ให้ดูรอบๆเลย นี่นะครับผม ก็มาคนเดียวนะครับ พอตอนนี้ก็เริ่มมืดละ ฝนฟ้าอากาศก็เหมือนจะตก ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง ไม่รู้ว่า ชายคนนั้นจะยังอยู่หรือเปล่านะ ทุกคน ดูทางเดินนะครับผม แต่บรรยากาศที่นี่ดีมากวิวแบบสวยมากนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่ก็เลยจะเข้าไปหา ใคร คนนั้นนะครับผม ผมก็ไม่รู้ชื่อเขานะครับ ว่าคนคนนั้นเป็นใครนะ ผมก็จะเข้าไป ดูว่า จะเจอหรือเปล่า ไม่รู้จะอยู่เปล่า นี่ต้องเดินไปข้างหน้านู้นนะครับผม ก็อีกไกลอยู่นะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็แบบคือว่าแบบเริ่มมืดแล้วนะครับผม ก็เริ่มมืดแล้ว ไม่รู้ว่าจะเจอชายคนนั้นเปล่า ว่าน่าจะเจอแล้วมั้ง ผมก็จะเข้าไปหานะครับ ดู พระอาทิตย์ก็ตกลงไปแล้วนะครับ ตกแล้วนะ ให้ดูนะ นี่บรรยากาศนะ เดี๋ยวผมก็จะเดินเข้าไปนะครับผม บอกเลยบรรยากาศสวยมาก นี่นะครับ ธรรมชาติมากเลยนะครับ ธรรมชาติมาก วันนี้ผมก็จะมาทำความรู้จัก กับชายคนนี้นะครับผม ผมก็จะมาทำความรู้จักนะ ผมก็มาครั้งหนึ่งแล้วเขาก็น่าแบบ น่าจะจำผมได้แล้วมั้งที่มากับเพื่อนนั้นนะเขานั้น ไม่รู้ว่าจะเจอป่ะ อุ้ย นั่นทุกคนเห็นไหม มันเขานอนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ มันนอนอยู่นะครับผม มันนอนอยู่นะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็ป่าก็ มันจะมืดแล้ว มันจะ1 ทุ่มแล้ว เขานอนอยู่ เขานอนอยู่ น่าจะปวดเมื่อยตอนที่เพื่อนนั้นน่าจะลุมทำร้ายนะครับผม คนบอกเลยบรรยากาศสวยมากๆ ก็เริ่มมืดแล้วนะครับผม บอกเลย ครับ คนอันนี้แบบกำลังดีเลยนะเพราะวิวแบบสวยมากนะครับผมเนี่ย ท้องฟ้าอากาศสวยมากเฮ้ย
เฮ้ย ดีเลย
เฮ้ย
ฮะ
ยายกียายกีเหรอ ไหนตุ้นน้อยปากก่อนยายกีเหรอ
มายา มายา
อุ้ย อุ้ยยายกีเหรอ
ดีเลย
ยายกี
ทำเลย
เออยายกีเหรอยายมาเนี่ยป่ะเออยายมาเนี่ยป่ะเออ
ฮะ ฮะ
อุ้ย
กินอะไรกินอะไร
ยายกีเหรอไหนตุ้นน้อยปากก่อน
น้องอยู่ น้องอยู่
เออ
มาอยู่นี่
เออ
มาอยู่นี่
ฟังก่อนเออเฮ้ยเฮ้ย
น้องอยู่ น้องอยู่
เฮ้ย แดนนะชู
ลืมเลย
ยายกียายลูน้องมีว่า
ลืมเลยฮะ
ยายเลยยสโกมาเนี่ยนี่สิญาก็
นี่เลยมาอยู่นี่
เออยมา
ลืมเลยฮะ
ยลูน้องมีว่า
เอ็ม
โอ้ เฮกียายกีเอเลยท่อลุงนี่ชูยายกียายมาเนี่ยป่ะยายมาเนี่ยป่ะ
ลืมเลยลืมเลย
ยายกีเหรอยายกีเลยชิโนลุงนี่ชูเลย ยายกี
ช่วยเฮียฮะ
เออจีกีมาเลยชิโนชู อุ้ย ผมนะผมก็พยายามคุยดีนะ
ตายเลย
ก็จะมา ผมก็จะมาขอโทษตอนที่เพื่อนนานทำร้ายเขานะครับผมเองก็จะมาขอโทษเขานะ เอ้ยแฮกี
เฮ้ยลูกเลย
เอ้ยแฮกี
บ้า
นั่นดูหน่อยบ้ากวะ
แล้วมายืนเนี่ยกัดดีเนี่ย
ตะบอยเลยมั้ย เอ้ยแฮกีเขา
น้องช่วยเล่นมาเยอะ
แฮกี
กูเนี่ย
เอ้ยสโกนียแต่ดาวกุลีบ้า เบ้มาเนลบ้า
ไม่เกี่ย
เอ๊ะ เออชิโนชูชิโนชู
ชินบะ นี่มาเนี่ย
มันเขาจะพูดไม่รู้เรื่องนะครับผมก็แบบเดี๋ยว หาไม้มาตีมันเดินนะครับ
เอาคนเล่นพอเหรอ เกี่ยฮะ
เพราะทุกคนผมไม่ได้เอาอะไรมาด้วย
เกี่ย นี่กี่ บ้า มันใกล้ฮะ ฮะ
เอาไงดีวะ
มันไอ้เนี่ย เกี่ยนะมั้ง
อย่าให้กี่รอ
เกี่ยนะ
กี่ว่าให้กี่ข้อพอดูเออ
ฮะ
เหมือนแบบคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะผมก็พยายามคุยดีสุดแล้วนะทุกคนแต่เหมือนเขาแบบ
เกมกลัวฮะ
เขาบอกมาทำอะไรกลับไปเลยเขาแบบไล่ผมอย่างเดียวเลยนะ เนี่ยดู
ไม่เกี่ย
คุยรู้เรื่องแล้วนะครับ
อยู่ด้วยกันละอี เดี๋ยวนี้ได้เนี่ย
ผมก็พยายามคุยดีนะแต่เหมือนเขาก็จะไม่ดีนะ มันก็จะไม่ดีนะทุกคนถ้าจำเป็นจริงๆผมก็ต้องป้องกันตัวนะ
เฮ้ยลูกเลย
แย่รู้เนาะมีว่าแย่จิตเตนากีกีข้อ
จิเต็มเลย
เย่ดอสิญาข้อให้ จิเตกี
จิเต็มเลยเต็มมอ
ดูทุกคน
เต็มมอเต็มเลย
นี่นะครับพฤติกรรม
เดี๋ยววะ
ผมก็มาคุยด้วย แย่กีกีข้อว่าดูแย่กีกี
เต็มมอเต็มเลยเด้เด้
งานตอนนั้นมีว่าแย่กีกีข้อ
มีด่าฮะ
เขาบอกว่ามึงกล้าเหรอ
เดี๋ยว
นะทุกคนเขาพูดแบบนี้นะ
เย่เลยบูด่า
กล้ามาที่นี่คนเดียวเหรอเขาบอก ดูนะครับ อุ้ย
เฮ้
จะเอาไงดีครับ คนคิดว่าผมจะเอาไงดีครับผม แต่ผมไม่ยอมแพ้ง่ายนะ ผมก็จะเข้าไปคุยให้รู้เรื่องเลยนะครับ ผมไม่เคยเจอแบบคนไหนคุยยากเท่าคนนี้มาก่อนนะครับผม แบบคุยดีแล้วไม่คุยด้วยนะ
อีล่อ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 
นั่นล่อเลยสิยาเยอะจะมาตั้งน้องมีบาแค่กว่านะ
เดินฟันเรียกเอ็นโกเน่ในกันเน่ได้กันเน่
แต่กับเนี่ยเตนี่ สิยาเยอะ
นาดีนาดี
จะให้กี่ข้อ แย่กว่าน่ะหรอ
นึกว่ามันเลย
นะบ้าเตนี่ข้อจะแค่กว่านะ
ไอ้มันลี่อ่ะ
ผมว่าไม่ดีอะ
ช่วยยังไงอะฮะ ช่วยยังไงอะ
เขาด่าผมเยอะแล้วนะครับผม ผมก็ทนไม่ได้นะ
เรื่องนี้ให้หมอ
แย่กี่แต่ผมก็พยายามจะเย็นสุดนะครับผม ก็ จะคุยเขาให้รู้เรื่องนะจะคุยให้ได้ จนกว่าเขาจะยอมรับนะครับผม แย่กี่ขอดู
ยิ้มเลย
แย่กี่
ยิ้มเลยได้หมอ
แย่กี่รออย่ามานะตันต้องมีบายที่ยานั่นรอดนี่นั่นรอดรอ แย่กี่คอ ในเรื่องอ้อมมือแรกก็
ยอดมีบ้านเนี่ยเอ็มซะตรงนี้แต่ว่าหรอ
ทุกคนเขาพูดกวนตีนมากนะครับผม เขาบอกอยากกินแล้วเขาบอกเขาไม่อยากกินอะไรนะเขาบอกเขาแบบ ขอแบบเอาคืน เพราะนั้นเพื่อนนั้นก็ทำร้ายนะครับผมก็ ป้องกันตัวนะเพราะคือแบบทุกคนพอเขามาทำร้ายพวกเราก่อนนะตอนแรกเนี่ยผมตรงเนี้ย
ที่แรกเนี่ยเนี่ยที่ ให้กูเนี่ยนี่คือละ
เขามาทำร้ายผมก่อนนะ
ที่kita pula kita
ประดา
sini
คนข้าผมเป็นโจรเฉย
Abi lah lah
อ๋อตรงนี้เป็นที่ข่าว
นี่กว่าอี
เฮ้ย
ที่ว่าตัวฮามาตาฮามาเนี่ย
เดี๋ยวสิญาณก็อย่าเดินนี้บ้าบ้า แต่มีอย่าบ้าในสิญาก็
ที่แค่นี้แหละฮามาเนี่ย
เขาบอกว่าพวกผมมาแล้วแบบเอาของเขาไปนะผมก็ไม่ทราบว่าเอาอะไรไปของเขา อย่าให้นี่ตามเลยได้นี่ตาน้องมีบ่เมื่อ
เลยดิ
ยี่สิญาเยอะยี่ให้นี่บ่ยี่มีตาบลาบ่ ยี่ให้กีรอยี่ให้ขึ้นน่ะ อาลูตาน้องมีบ่
ฮัลโหลนี่ลุงเลยนะคือได้เนี่ยฮัลโหลเลย
ยี่ลูตาน้องมีบ่
ฮัลโหลเลยคือได้เนี่ย
ยี่ให้กว่า นี่รอ
กว่ามันเลย
นูยีก็
นี่อู้กี่
สิญาเยอะ
นี่ป่ะ
สิญาเยอะ ยี่ให้กีรอ ยี่ให้กีบ่ขอดู อย่ามานะตอนน้องมีบ่
ลุงเลยได้ใช่มั้ย
ยี่ลูน้องมีบ่ยี่ให้กีรอ ยี่ลูตอนน้องมีบ่
ช่วยกี่ฮะ
ยี่ลูตอนน้องมีบ่ยี่ให้กีขอ
ช่วยกี่
แย่กี่หรอควาดุ เอาไงดีนะครับคุณ ไม่รู้ว่าผมจะเอาไงดีนะพูดก็พูดดีไปแล้วเขาก็ไม่ฟังอะไรเลย ก็จะให้ผมกลับอย่างเดียวเลย ที่ว่าหลบปอเลยนี่อย่าบอยนะก็
那พ่อมา那พ่อมา
ดูแต่ละคำที่พูด
คนจิกะ
กลับมากับผมนะ เขาพูดไม่ดีเลยสักคำนะครับผม เอาไงดีนะตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับผม ดอยให้กี่ละเมื่อดอยจิเตกี่มอยี่ลูตันน้อมีว่า
นี่ลูกเนี่ยนี่เนี่ย
ยี่ลูตันน้อมีว่า
เฮ้มาเลย
ยายกี่คอคอดู
มีกี่เฮ้มาเลย
เออยี่มันน้อมีว่าแค่กี่หรอคอดู จิเตดอยยายกี่ซีก็ จิเตกี่ซีก็คอดู
โอเคละ
ในใจไหมเลย
โอเคแล้ว
เนก็มีเหรอ เนมีอัพเลย ตอนนี้เหมือนเข้านอนแล้วนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าผมจะเอาไงเลยนะ แบบไม่เป็นไรทุกคนไว้วันหลังนะเดี๋ยวผม จะมาใหม่ ไม่เป็นไรนะครับไว้จะมาใหม่ ตอนนี้ก็มืดละ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับผม ก็ตอนนี้มันยุงยาการนะแบบผมก็แบบ มีอะไรช่วยไหมเขาบอกไม่ต้องช่วยนะ ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวผม ขอกลับก่อนนะตอนนี้ก็มืดละผมขอกลับก่อนเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่นะครับผม
ยี่
มันจะคุยกับเขาแบบไม่รู้เรื่องนะครับผมไม่ฟังผมเลยสักคำนะ
ยี่ แบบนี้ค่ะ
ผมพยายามอธิบายพยายามขอโทษ พยายามคุยดีพยายามใจเย็นสุดแล้วนะครับผม มันใจจะกี่ชัว
ยี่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 นี่
แล้วก็ใช้คืนเหนือซอวะ
จะโม่เนี่ย
บัดแต่ละวันมูลี่ คือแฮซอสิญาก็
这都没得，嘿。
เดี๋ยวผมกลับก่อนนะ คือเขาไม่รู้เรื่องหรอกนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็มืดแล้ว ผมต้องเดินทางกลับอีกไกลนะครับผมตอนนี้ก็มืดแล้วอีกอย่างผมมาคนเดียวนะครับผม ก็จะเป็นอันตรายได้ เพราะว่าเพื่อเขา มีพวกคนหนึ่งนะ มาลุมผม ผมก็ขออนุญาตกลับก่อนนะ คนดู เดี๋ยวผมกลับทีนะ ผมจะกลับทีนะครับผมก็อาจจะมืดหน่อยนะมองไม่ค่อยเห็น โอเค ผมต้องเดินทางกลับอีก ตอนนี้มืดมากแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ1 ทุ่มแล้ว ก็นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับครั้งหน้าเอาใหม่นะ ครั้งนี้ถือว่า ผมมาดีสุดแล้วนะครับผม ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับผมก็ ตอนเนี้ย นู่นถนนอยู่นู่นนะครับ ผมให้ดูว่าผมอยู่ไหนนะครับผม ตอนนี้มืดมาก บอกเลย เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวแบบมาแต่เช้าจะได้มาคุย กันดีๆนะตอนนี้มืดแล้วก็ ปล่อยให้ นอนไปก่อน ไม่รู้ว่าเขานอนจริงเปล่านะครับผม ก็จากผมลงมาก็ อยู่ดีเขาก็ มายืนชี้หน้าผมนะ เดี๋ยวผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม